มีใครที่ตอนนี้อยู่ในภาวะเครียดบ้างหรือเปล่าคะ แล้วรู้หรือไม่ว่าเราจะหาทางออกจากภาวะเครียดนี้ได้อย่างไร ตามมาฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ MorPalmy นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Bubica Coffee Local Art Space นะคะ ที่นี่นะคะนอกจากจะมีร้านกาแฟที่ชิคๆแล้วนะคะ ยังมีนิทรรศการนะคะ ที่จัดแสดงเกี่ยวกับรูปภาพนะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเวิร์กช็อปวาดรูปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชั้น 2 นะคะ เป็นส่วนของ Local Art Space นะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนที่แสดงผลงานศิลปะค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะรู้ว่าการทำสมาธินะคะ คือการนั่งสมาธิอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วนะคะทำได้หลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะ วันนี้ขอยกตัวอย่างสั้นๆ3แบบด้วยกันนะคะ แบบที่1นะคะก็คือการทำสมาธิแบบพุทธนะคะ ก็คือการทำอานาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าออก หรือทำวิปัสสนานะคะ ก็คืออย่างที่เรารู้กันคือการนั่งสมาธิค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือในประเทศตะวันตกจะนิยมมากๆเลยนะคะ ก็คือการทำ mindfulness นะคะ หรือการเจริญสติให้จิตอยู่กับเนื้อกับตัวเรา ให้เรารู้เท่าทันอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเรา อย่างเช่นวันนี้นะคะ ที่เรากำลังจะวาดรูปนะคะ เรากำหนดใจไว้กับตัวเรานะคะ แล้วก็วาดภาพอยู่กับผลงานที่เราทำค่ะ แล้วก็อย่างที่3นะคะ คือการทำ moving meditation นะคะ หรือการทำสมาธิในขณะที่เรากำลังเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ก็คือการทำไทชิ โยคะ ไทเก๊กแบบนี้เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของการทำสมาธินะคะ จริงๆมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่อยากจะยกตัวอย่างนะคะ สั้นๆเพียง 6 ตัวอย่างด้วยกันนะคะ ประโยชน์ของการทำสมาธิในข้อที่1นะคะ ก็คือช่วยนะคะในการที่จะคลายวิตกกังวลนะคะทำให้เรานอนหลับพักผ่อนได้ดีขึ้นทำให้เราลดภาวะซึมเศร้าทำให้เรามีจิตใจที่สงบมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยลดสัญญาณต่างๆของความเครียดของร่างกายเราลงได้นะคะ อะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นเมตาบอลิซึมของร่างกายหรือการเผาผลาญพลังงานของร่างกายนะคะ ให้ลดต่ำลง ช่วยในเรื่องการหายใจที่ลดช้าลง การเต้นของหัวใจนะคะ ให้ช้าลง ความดันโลหิตนะคะ ก็จะลดลงไปด้วย และที่สำคัญนะคะ ทำให้การไหลเวียนออกซิเจนดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ประโยชน์ของการทำสมาธิอย่างที่2นะคะ ก็คือช่วยลดความเจ็บปวดนะคะ แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อเรานะคะ มีความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ประโยชน์ของการทำสมาธิอย่างที่3นะคะ ก็คือช่วยชะลอวัยทำให้เราดูอ่อนวัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายเราด้วยค่ะ ประโยชน์ของการทำสมาธิอย่างที่4นะคะ มีรายงานการศึกษาวิจัยนะคะ ที่ได้ทำในกลุ่มที่นั่งสมาธิอยู่อย่างเป็นเวลาสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องนะคะ พบว่าในกลุ่มนี้นะคะ เมื่อได้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองแล้วนะคะ พบว่าสมองส่วนหน้าหรือว่าคอร์เทกซ์นั้นนะคะ มีการหนาตัวที่มากยิ่งขึ้น สมองส่วนนี้นะคะทำหน้าที่เกี่ยวกับความจำแล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ค่ะ และอีกทั้งนะคะยังพบว่าทำให้เนื้อสมองนั้นฝ่อตัวช้าลงด้วยในกลุ่มคนที่มีอายุมากขึ้นค่ะ ประโยชน์ของการทำสมาธิอย่างที่5นะคะ มีรายงานการศึกษานะคะ พบว่านักเรียนนักศึกษาที่ได้ทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอนะคะ พบว่ามีคะแนนสอบที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่ามีความจำนะคะ แล้วก็มีจิตที่จดจ่อไม่วอกแวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของการทำสมาธิอย่างที่6นะคะ พบว่านะคะฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับภาวะเครียดคือฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะ จะลดต่ำลงนะคะ ในกลุ่มคนที่ทำสมาธิติดต่อกันเป็นเวลา 4 เดือนค่ะ จนมีคำกล่าวที่ว่านะคะ 10 minutes meditations a day keep doctors away นะคะ ซึ่งหมายถึงว่าการทำสมาธินะคะ ด้วยวิธีใดวิธีการหนึ่งนะคะ เพียงแค่ช่วงเวลา 10 นาทีสั้นๆนะคะ สามารถที่จะทำให้เราห่างไกลจากโลกนะคะ ไม่ต้องไปพบเจอคุณหมอค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมาทำเวิร์กช็อปวาดภาพแล้วนะคะ เหตุผลที่เลือกของงานวาดภาพ เพราะว่าช่วงนี้นะเป็นภาวะที่รู้สึกว่ามันวุ่นวายใจนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่สงบ รู้สึกเราไม่มีสมาธิค่ะ ก็เลยอยากจะหางานอดิเรกนะคะ ที่ทำแล้วก่อให้เกิดสมาธิ แล้วก็ทำให้เราจิตใจสงบผ่อนคลายค่ะ สำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่คิดว่าคลิปนี้นะคะ พอมีประโยชน์นะคะ อยากจะขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ